ก็เริ่มที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ขึ้นมาได้ถึงที่ สี่ ก็สนุกดี ช่วงแรกก็ตะลุมบอลกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่หวังคิดว่าไม่ได้โดนใคร แล้วก็ เพิ่งเปลี่ยนเกียร์เมื่อวานนะครับ เพราะว่าตอน qualify เริ่มรู้แล้วว่าเกียร์เดิมจากปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มลื่น พอเปลี่ยนเกียร์เนี่ยระบบมันก็จะเข้มเข้มข้นนิดนึง พออย่างปี เอส หนึ่ง ปุ๊บเนี่ยพอลงมาเนี่ยมันเหมือนมันระบบมันเข้าแล้วทำให้ มันดึง รถมันก็จะช้าลง ก็คงต้องปรับตัวเองให้เข้ากับระบบ ไอ้อิเล็กทรอนิกส์ของรถอีกนิดนึงครับ โอเคนะ คือถ้าเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันเห็น แต่ถ้าเราเรา มีรถบังเนี่ยมันจะมันจะมันจะต้องกะนิดนึง เพราะมันมองไม่เห็นเลยไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็เสียวๆอยู่นะแล้วก็ หลุดออกไปแล้วเห็นมีรอบหนึ่งท้ายๆยางออกไปแล้ว แต่มาอีกรอบเอ้ามันกลับมาแล้วได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ก็ท้าทายดีครับสนุกดี จริงๆ หัวแถวหัวแถวก็มีน้องๆที่ขับเก่งๆขึ้นมาอีกนะครับ ทีม พี ที สองคนนั้นขับดีมาก Nexzter ก็มีเข้ามานะครับ แล้วก็น้องตีอ่ะขับดีมากเลย ผมว่ายิ่งพัฒนาวันยิ่งพัฒนาเพิ่มขึ้นมินนี่ก็ขับดี ก็สนุกดีครับ เราก็อายุขนาดนี้ก็ยังสู้ๆกับพอสู้กับเขาได้ก็ยังยังสนุกอยู่นะ ดีใจครับที่ได้มีคนเข้ามาเยอะๆ แล้วก็อยากให้ทั้งทั้งเก่าทั้งใหม่เข้ามา ไม่ต้องห่วงจะชนะจะแพ้ขอให้ได้มันมีส่วนร่วมเนี่ยผมแค่นี้ผมก็สนุกแล้ว พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับก็ตอนนี้เราเริ่มเข้าใจระบบใหม่แล้วไอ้ที่เกียร์พอเกียร์มันไม่ลื่นเนี่ยระบบมันจะทำงานมากขึ้นเราก็ต้องปรับตัวเองพรุ่งนี้เริ่มที่หกนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับเบอร์ เอ ยี่สิบห้า สิงห์คอสโมนะครับขอบคุณครับ